เทคนิคนะคะเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ขึ้น test แนวต้านเดิมนะคะบริเวณ 1592 1590 นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะตรงจุดนี้เนี่ยนะคะก็ยังถือเป็นแนวต้านระยะสั้นที่สำคัญต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าดูจากกราฟ 60 นาทีเมื่อวานนี้เนี่ยตัว Modified Stochastic ช่วงท้ายเนี่ยให้สัญญาณขายออกมาแล้วก็มี bearish divergence ด้วยนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยมีน้ำหนักทางอ่อนตัวแล้วก็ยังไม่น่าจะผ่านแนวต้านเดิมนะคะเราก็ยังคงแนวรับแนวต้านสำหรับระยะสั้นไว้ตามเดิมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะก็ คือแนวรับที่ 1580 แล้วก็ 1570 วางจุดถอยที่ 1560 นะคะแล้วก็แนวต้านก็คือ 1592 นะคะถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็มองอีกไม่ไกลนะคะเต็มๆก็ประมาณ 1,600 จุด Stock View นะคะตัวแรกเป็นตัว Delta นะคะตัวนี้เนี่ยจะเห็นมีลักษณะของการสร้างฐานมา 4-5 วันนะคะโดยที่เครื่องมือเนี่ยก็ลงมาอยู่ในเขต Oversold ได้พอดีเลยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาพร้อมๆกับที่เครื่องมือกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะภาพรวมก็ค่อนข้างเป็น sideway นะคะสามารถ trading ในกรอบได้รับที่ 63.50 บาทนะคะต้าน 66 แล้วก็ cut loss ที่ 62.75 บาทถัดมาเป็นโซล่านะคะตัวนี้เนี่ยราคากลับมายืนเหนือ EMA ระยะสั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะขณะที่เครื่องมือเนี่ยเริ่มทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดสำหรับการปรับฐานของรอบนี้ไปแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมที่ 8.95 บาทกับ 9.15 บาทนะคะแนวรับจะอยู่ที่ 8.60 บาท cut loss ที่ 8.50 บาท ตัวสุดท้ายเป็นโมโนนะคะ โมโนจะเห็นลักษณะของการเหวี่ยงขึ้นจากฐานราคานะคะในช่วงสุดท้ายของกราฟ 60 นาทีนะคะก็โค้งตัวขึ้นมาพร้อมๆกับที่เครื่องมือที่ให้สัญญาณซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วก็ยังให้ค่าบวกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่เข้าเขต overbought ด้วยนะคะทำให้ดูแล้วเนี่ยน่าจะมี upside ขึ้นไปได้อีกนะคะเราก็มองแนวต้านที่ 4.60 บาทกับ 4.70 บาท รับ 4.44 บาทนะคะแล้วก็ cut loss ที่ 4.40 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิค